เฮ้ยมาดูสิวันนี้มีอะไรกินข้าวเย็นมีอะไรกินลูกเอามาเอามารถลูก นี่ร้านข้าวเราเปิดนะครับ ข้างในก็มีโต๊ะนั่งนะข้างในก็มีโต๊ะนั่ง อืมเดี๋ยววันนี้มาดูกับข้าวก่อน โอ้โห คนเอาไม้กับเนื้อ อิสโพหยอดน้ำปลาน้อยๆอีกแล้ว หน่อไม้กับเนื้อเอ้าน้ำพริกอะไรแล้วนี่น้ำพริกอะไรนี่ น้ำพริกอะไรน้ำพริกอะไรโอ้โหนี่เชียวน้ำพริกกับหนู อืมพอได้กินนะเรื่องการกินไม่ต้องห่วง จะเลินอาหารอีกเดียวว่าจะพร้อมสักหน่อยเถอะ
ผอมแล้วนะปีเนี้ย
มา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  เจริญเจริญโอ้โหเสียตัวเสียตัว
เอาไปเสิร์ฟ
เดินไปเลย มามามาดิเดินมา เอาอันนี้ไปไหน
เสิร์ฟเสิร์ฟเสิร์ฟ
อันนี้เอาไปไหน
เสิร์ฟ
เสิร์ฟตรงไหนไปที่เองเดินเดินไปดิ
เอาล่อช้อนก่อน
อืมอันนี้ไปโต๊ะในโต๊ะในโต๊ะในอะไรนี่ต้มแซ่บนานที่ไปน้อง อันนี้อือสกเล็กเลือดกันก่อน สกเล็กเลือดกันก่อน
อ่าอะไรลูก เก็บดิ
อืม ต้มแซ่บ ใส่อ่อนปลาตับเอาไป ฮะอันนี้ด้านในครับนี่ โต๊ะในโต๊ะในเสิร์ฟโต๊ะใน มีห้างน้อยให้นั่งกินเล่นชิวๆ เฮ้ยเอาจานมาลูกเอาจานมาลูกเอาจานมาลูกเดี๋ยวหนูไม่กรอบ <laughs>